ต่อจากเมื่อวานนะคะ เอาก็สร้างโฟลเดอร์ได้แล้วละ น่าจะสร้างได้ทุกคน ก็เข้าไปที่ใหม่นะคะ แล้วก็ Google Form ถามอะไรก็ตอบไปเลย อันดับแรกก็สร้างชื่อให้มัน ทดสอบ ก่อนเรียนหน่วยที่หนึ่งข้อมูลส่วนตัวข้อมูลนักเรียนคำอธิบายนะคะ แล้วก็อันแรกก็กรุณากรอกชื่อนามสกุล เราก็เลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะคะ เลือกจำเป็นต้องเลือกนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเด็กลืมตอบปุ๊บ มันก็จะอนุญาตให้กดไปได้ เราต้องเลือกนี้ มันจะเตือน แล้วก็ตรงนี้คำอธิบาย เราสามารถอธิบายเด็กให้ตัวอย่างเด็กได้ข้อความสั้นๆนะ ต่อเลขที่ เราก็จะบอกว่าตัวอย่างการกรอกก็หรือกรุณากรอกเป็นตัวเลขเท่านั้นนะ แล้วก็อ่ะชั้น ตรงนี้เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะ แต่ว่าจะสาธิตให้ดูจะได้เข้าใจตรงในส่วนตรงนี้นะ ใช้เมนูเลื่อนลง คลิกเลือกชั้นเรียนของตนเอง ก็มีป สี่ ป ห้า ป หก นะอ่าพอข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะถามอะไรเด็กต่อก็ได้หรือแค่นี้ก็ได้นะคะ ก็คลิกเพิ่มส่วนอ่าส่วนแบบทดสอบก่อนเรียนหน่วยที่หนึ่งเรื่องอะไร ก็ว่าไปคำอืมให้ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ พอพิมพ์อย่างนี้ก็เพิ่มคำถาม พยัญชนะไทยมีกี่ตัว จะใส่ตัวนี้กันเด็กสับสนก็ได้ เพราะว่าเด็กเราจะชิน กับการมีกขคง
เอา หมดแล้ว
ผู้ช่วยตื่นละ นี่นะคะ จริงๆในตัวของคำตอบเนี่ยเราสามารถใส่รูปได้นะคะ ลองลองดูลากสลับได้นะ อ่ะอย่าลืมกดจำเป็นนะคะ อ่ะคำตอบแบบที่สอง อ่าอาจจะให้เด็กตอบเป็นคำถามสั้นๆเหมือนชื่อนามสกุลนะคะ
เวอร์
อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวอ่ะแล้วก็เลือกเป็นคำตอบสั้นๆได้นะคะทุกอย่างสามารถเพิ่มรูปได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่มรูปอ่ะแบบนี้ Google ค้นรูปละกันง่ายสุดอ่ารูปอะไรดีสุนัขผู้ช่วยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวแม่อัดแป๊บหนึ่งเลือกรูปนะคะแล้วก็กดแทรกอ่านี่คลิกที่ตรงนี้จัดได้คลิกรูปนะคะแล้วก็ย่อย่อได้นะอ่ะจากภาพคือสัตว์ชนิดใดแล้วก็ <laughs> มีคนช่วยตอบอ่ะเราเปลี่ยนรูปแบบการตอบมันก็ได้นะจะได้เห็นที่หลากหลายช่องทำเครื่องหมายก็จะเป็นแมว
หมา ไม่เอาแมว
สุนัข นกแล้วก็ผีเสื้อเลือกได้นะคะจำเป็นนะอันนี้การแทรกภาพนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะลองแทรกเป็นวิดีโอดู
หมาหมาสองตัวเลยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวลบก่อนเดี๋ยวเราจะแทรกเป็นวิดีโอก่อนตอนนี้เริ่มมีผู้ช่วยแล้วเราก็จะไปคลิกตรงนี้
โอ้โห
วิดีโอนี้ต้องระวังนิดนึงบางทีเจ้าของเขาไม่อนุญาตให้ใช้นะคะในเว็บไซต์อื่นเราก็ต้องดูหน่อยหรือเป็นวิดีโอที่เราเลือกเองเมื่อกี้ก็เจอปัญหาอ่าให้นักเรียนคลิกชมวิดีโอแล้วตอบคำถามนะแล้วก็เพิ่ม จากวิดีโอที่นักเรียนได้ชม นักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงอะไร อ่า จริงๆเด็กก็รู้แล้วแหละ
เก
<laughs> ลิเก อ่า หลายคำตอบนะคะ ก็จะเป็น อ่ะ ระบำชาวนา
ที่
รำวงมาตรฐาน
วันลง
รำกลองยาว นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนตัดใหม่ แล้วก็นี่แล้วก็เลือกจำเป็น อ่า อันนี้จะเป็นการสร้างแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวดูสิ วิดีโอยังอัดได้ไหม โอเค ยังอัดได้นะคะ ไปเลือกของการตอบกลับแล้วกดสร้าง สเปรดชีต กดสร้างไปเลย เดี๋ยวเราจะสามารถไปดูผลของนักเรียนได้จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเร่งนิดนึง เมื่อสักครู่อ่านไปแล้ว แต่ว่าโปรแกรมมันไม่ใช่ตัวเต็ม ก็เลยไม่ให้นะ เดี๋ยวอันนี้ข้ามไปเลย เดี๋ยวให้ไปเล่นกันเอง ต่อมาดูมุมมองนะคะ มุมมอง อ่า งานของเราก็จะประมาณนี้นะ แล้วแต่ เราก็ไปดูฟันเฟืองเลย เราไปคลิกให้เป็นแบบทดสอบนะคะ แล้วเปิดทำเป็นแบบทดสอบ ประกาศคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบ อ่ะ เห็นแค่นี้ก็น่าจะพอ หรือจะไม่ให้เห็นเลยก็ได้นะคะ บันทึก อืม จากนั้นกลับไปที่คำถาม เดี๋ยวช่วงนี้ขอเช็คหน่อยว่าจะหมดเวลาหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คลิกที่คำถาม กดเฉลย เลือกคำตอบที่ถูกให้ระดับคะแนน กดเสร็จสิ้น คลิกจุดตรงนี้แล้วเลือกเป็นสลับลำดับของตัวเลือกด้วยนะ มันจะสลับกัน อักษรสูงมีกี่ตัว มีกี่ตัวเอ่ย สิบเอ็ดนะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ สิบเอ็ด
เอ็ด
ปึ๊บ เสร็จสิ้นนะ ตรงนี้เราอาจจะให้คำอธิบายนะ ให้ตอบเป็นตัวเลข
ห้าสี่สี่แปดแปด
จากภาพ เฉลยคำตอบ ปึ๊บ ให้คะแนน เสร็จสิ้น แล้วก็สลับด้วย แต่ต้องเร่งนิดนึง เดี๋ยววิดีโอไม่อัด รำวงมาตรฐาน คะแนน เสร็จสิ้น สลับลำดับของตัวเลือกนะคะ อ่ะ ทีนี้ได้ละ เราก็ จะมีการตอบกลับคลิกส่ง เลือกลูกโซ่ ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงและกดคัดลอกนะคะ อันนี้ก็ลองมาวางดู นี่ก็จะได้แบบทดสอบนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาต่อในเรื่องของการดูผลลัพธ์นะคะ เออหรือดูเลยเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วแล้วมีนักเรียนตอบกลับมาจะเป็นอย่างไรลิงก์ที่เราได้แล้วไปวางเราสมมติเราเป็นเด็กนักเรียนปึ๊บสี่สิบสี่
เจ็ดสิบห้า
ไม่รู้ถูกหรือเปล่าแหละนะผิดสักข้อนึงกดส่ง เด็กๆก็จะเห็นแบบนี้นะคะจากนั้นเรามาดูคุณครูก็เข้าไปดูเห็นไหมนี่จะมีผลมีคะแนนของเด็กๆขึ้นให้ตรงนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นการทำแบบทดสอบออนไลน์สำหรับเด็กๆนะในช่วงปิดเทอมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะตรงนี้สามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะจะมีกราฟนะวิเคราะห์ให้หมดเลยว่าเด็กๆส่วนมากเลือกข้อไหนและเป็นยังไงนะเอามาสามารถไปใช้ต่อในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อสอบได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ